นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือ เอ บี ซี ของหนูขึ้นมานะคะ และเปิดมาหน้าที่ สามสิบหก นะคะ จะพบกับตัวหน้าตัว J ฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ ด้วยการลากเส้นตามรอยประที่กำหนดให้นะคะ อ่า วันนี้จะให้เขียนตัว J พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ อ่า ภาษาอังกฤษรูปนี้คือจักเหยือกนะคะ อ่า ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ตัว J นะ ต่อมาค่ะอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้นะคะ หน้าข้างๆนะคะ เขาบอกว่าจับคู่ภาพกับคำนะคะ อ่า ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำที่กำหนดให้นะคะ อ่า มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย Jellyfish แมงกะพรุน จิ๊กซอว์ ตัวต่อ Juice น้ำผลไม้ จะ ขวดโหล อ่า ให้เด็กๆโยงเส้นภาพกับคำให้ตรงกันนะคะ อ่า แล้วเด็กๆก็เปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ อ่า หน้าของตัว J หน้าสุดท้าย เขาบอกว่าลากเส้นหาทางออกช่วยกันหาทางออกเดิน เดินตามอักษรตัว J เริ่มจากทางนี้นะคะ ทางเข้าตัว J ให้เด็กๆลากเส้นตัว J นะคะ อ่า นี่คือตัว J พิมพ์เล็กนะคะ ใกล้เด็กๆลากเส้นมาเรื่อยๆนะคะ หาตัว J ลากเส้นตามทางเดินตัว J นะคะ อ่า ตัว J พิมพ์เล็ก ลากลงไปเรื่อยๆนะคะ อืม ตัว J ลากไปแบบนี้นะคะ ลากไปหาทางออกไปตามอักษรตัว J นะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ